ตัวอ้ายก็คงบ่ดี หรือว่าตัวน้องนั้นบ่มี และทุกๆอย่างตัวคงมี ตัวอย่างก็คงไม่ดี ตัวอ้ายบ่มีเงินเปย์ สิเฮ็ดจั่งใดดีนะ ตัวน้องของอ้ายบ่ดี แต่อ้ายพร้อมเปย์ทุกวิธี แล้วอ้ายได้ใส่คนที่เพื่อแลกกับเงินตราที่มี แต่น้องบ่สนใจว่าอ้ายนั้นคนบ่ดี อ้ายนั้น no money หรือว่าหน้าตาบ่ดี หรือว่าอ้ายเงินบ่มีสเปย์ และน้องคนดี
คนดี
อ้ายก็คงต้องจากไป จากอยู่ทุกวันมันดี อ้ายมีแต่เล็บที่ขาดเอาไว้ให้น้องคนดี
มีแต่
สองสามตัวก็พอมี อยากให้อ้ายนั้นฮู้ อ้ายได้ฮับหมดใจ นอกจากนี้บ่มีอีกต่อไปแล้ว อ้ายก็มีแต่สลิดที่ขาดไปโดน
มีแต่สลิดที่ขาด มีแต่สลิดที่ขาด
อ้ายก็คงจะไป อ้ายบ่มีใจ มีแต่มัน มีแต่สลิดที่ขาด
บ่มีค่า
Remo so trash.